ตอนเรียนก็รู้สึก ดีค่ะได้ความรู้ แล้วก็อาจารย์ที่นี่ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ ก็มีความสุขในการเรียนค่ะ ตอนนี้ทำงานอยู่โรงแรม Indigo Bangkok ถนนวิทยุค่ะ เป็น อาร์ แอนด์ บี Attendant ค่ะ รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตอนแรกตั้งใจจะฝึกงาน แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองได้มีความสามารถไปสัมภาษณ์งานผ่านก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ การเรียนกับการทำงานก็จริงๆถ้าจะถามว่าต่างกันมากไหมก็ต่างกันเรื่องของการบริหารจัดการเวลาค่ะ แล้วก็มีเป็นการทำงานที่มากขึ้นนะคะ อย่างเราเรียนเราก็อาจจะมี ทำเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเรามีความรู้ของจากการเรียนอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ไป การไปทำกับการทำงานที่มันมากขึ้นเราต้องบริหารจัดการเวลาให้มันดีขึ้นนะคะ นำไปใช้งานได้จริงค่ะ อย่างเช่นตอนที่ไปทำงานนะคะ พี่เขาให้เสิร์ฟ พี่เขาให้ทำกาแฟเรามีความรู้พื้นฐานอยู่แล้ว เราก็สามารถนำไปใช้ได้เลย โดยที่พี่เขาเห็นว่าเราทำได้จริงๆ เขาไม่ต้องสอนเราเยอะเลยค่ะ เพราะว่า ได้ความรู้จากโรงเรียนนี้ไปนำไปใช้ได้เลย ก็คือการให้ความรู้ของอาจารย์ที่นี่แหละค่ะ เพราะว่าให้ความรู้ทั้งเรื่องของการบริการ การใช้ชีวิต แล้วก็ เล่าประสบการณ์สิ่งที่เราอยากรู้เกี่ยวกับเรือสำราญให้เราฟังอะค่ะ ก็คือเป็นการประทับใจแบบว่าเราสามารถทำงานตามที่หัวหน้าเราสั่งได้เลย เพราะว่าเรามีพื้นฐานจากการเรียนไปแล้ว เราแบบ เราโชว์ความสามารถให้เขาเห็นได้เลยว่าเราทำได้ เราก็เลยรู้สึกว่าเออดีนะประทับประทับใจที่แบบ เราทำได้เลย เราไม่ต้องให้เขาสอนมากอะไรเงี้ยเหมือนเป็นการพิสูจน์ตัวเองไปด้วยอะค่ะ เป้าหมายตอนนี้คือการ ทำงานโรงแรมประมาณหนึ่งปีอะค่ะ แล้วก็จะไปสัมภาษณ์งานเรือ ใช่ค่ะ ถ้าถามว่าใครเป็นแรงบันดาลใจของหนูก็คือเป็นตัวเองนี่แหละค่ะ เพราะว่า ตัวเองอยากรู้สึกให้ตัวเองมีความสุข อยากให้ตัวเอง พัฒนาไปได้ดีมากขึ้นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองนี่แหละเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองในการขับเคลื่อนการทำสิ่งต่างๆให้มันดีขึ้นนะคะ ถ้า อยากมีประสบการณ์ด้าน F แอนด์ บี Service อะค่ะ ก็แนะนำโรงเรียน Maru CHOT เลยค่ะ เพราะว่าสอนดีมากๆเลย ค่ะ ก็คือใช้งานได้จริง ไปทำงานได้จริงค่ะ
ฝันให้ไกล ไปให้ถึงกับ MaruCHOT สนใจติดต่อตึกพาราไดซ์เพลสติดกับห้างพาราไดซ์พาร์ค เดินทางไม่ยากดูตามแผนที่ได้เลยค่ะ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท maruchot ดอท คอม เพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนมารุ สอนอาชีพการเรือสำราญและการโรงแรม MaruCHOT